ได้แฝงลูกที่สามแล้ว นี่คือลูกที่สามของแฟงของรอบนี้เนาะ เนี่ยดูเถาเขา ได้ลูกที่สามแล้ว ส่วนของฟักทองนะ เขาไม่ค่อยติดลูกอะที่เขาเป็นลูกฟักทองอะนะ เนี่ย เราก็มาสังเกตดูว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวนี้นี่เอง เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะ ดูสิ อันนี้อย่าไปคิดทะลึ่งนะ อันนี้พี่ว่าเขาลอกคราบนะ พี่ว่าข้างหลังเขาเนี่ยมันไม่ มันไม่มีตัว มันเป็นคราบ เพราะเป็นตัววะ เออ เป็นตัวเว้ย แสดงว่าทะลึ่งจริง โอเค อันนี้ อันนี้คือลูกที่หนึ่งเนาะ เขาหนักมาก ดูดิ เห็นไหม หลุดเลย หลุดจากขั้วเลย อุตส่าห์เอาถุงใส่ไว้ ลืมมาดู ลืมมาดูอาทิตย์เดียวเนี่ย เดี๋ยวนะ เห็นไหม เห็น เห็นขนาดเขาไหม ใหญ่มาก เห็นนะ